สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเจเจ้ บอลเต็ง ช่องวิเคราะห์บอลทีเด็ดฟุตบอล ที่จะนำพาพี่ๆนักลงทุนทุกท่าน ไปสู่ความรวย ความปังในทุกๆวันกันนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมเด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะคะ มาดูคู่แรกของวันนี้กันนะคะ เป็นบอลไทยลีก ระหว่างชลบุรี FC เจอกับทูแบงคอกยูไนเต็ดชลบุรี FC นะคะ อยู่ในอันดับที่ 5 แต้มสะสมมีทั้งหมด 35 แต้ม แข่ง 22 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ประตูไป 39 ประตู และเสียประตูไปทั้งหมด 26 ประตู ส่วนทูแบงคอกนะคะ อยู่ในอันดับที่ 2 แต้มสะสมอยู่ที่ 38 แต้ม แข่ง 22 นัด ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ประตูไป 32 ประตู และเสียประตูไปทั้งหมด 18 ประตูนะคะ และส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนี้พบกันทั้งหมด 22 นัด ชลบุรี FC ชนะไป 10 นัด ทูแบงคอกยูไนเต็ดชนะไป 9 นัด และเสมอแบ่งแต้มกันไป 3 นัด สภาพความพร้อมของทีมกันนะคะ ทางชลบุรี FC สะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรี FC เกมล่าสุดบุกแพ้สุพรรณบุรี FC 1-2 ถือว่าเป็นการแพ้ในลีกติดต่อกัน 3 นัดแล้ว และเกมนี้คุมกำลังหลักจะไม่มีชนินแซ่เอียะในด้านมือหนึ่งที่ติดโทษแบนนะคะ จากการโดนใบแดงไล่ออกในเกมล่าสุด รวมถึงพิทักษ์พิมพ์แป้ ดาวเตะอะไหล่ที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ 4 ใบ ส่วนตัวความหวังอย่างเดนิสมูริโลกองหน้าบราซิเลียนยังมีอาการบาดเจ็บทำให้แนวรุกต้องฝากความหวังไว้กับเจ้าชายฟาอินโบเกีย และยูพองชู รวมถึงกีดี้คายุทในเกมนี้ด้วยนะคะ ส่วนสภาพความพร้อมทางทูแบงคอกยูไนเต็ดเกมล่าสุดบุกบ้านเสมอนครราชสีมามาด้า FC ไป 2-2 โดย 3 เกมหลังไม่ชนะคู่แข่งในไทยลีกเช่นกัน เกมนี้ไม่มีปัญหานักติดโทษแบน แต่ยังไม่มีไมเคิลฟาเคนกัสนายด่านฟิลิปปินส์ที่ยังไม่ผ่านความฟิตนะคะ แต่มีข่าวดีที่มานูเอลทอมเบีย กองหลังทีมชาติไทยกลับมาจากอาการบาดเจ็บพร้อมคืนสนาม โดยที่ตัวรุกยังมีปกเกล้าอนันต์ ทิติพันธ์พวงจันทร์ รวมถึงวัดเดอร์ลุยและแฮบิตี้ลงเป็นดาวซันโวในนัดนี้จ้า ส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้นะคะชลบุรีวูบไปแบบดื้อๆเลยนะคะ เพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บของตัวหลักทำให้ 3 เกมในลีกหลังสุดแพ้รวดเลยทีเดียว เป็นหนแรกในซีซั่นนี้เลยนะคะ ส่วนทางทูนะคะ ก็ไม่เบาเลยนะคะ ตกไปเหมือนกัน 3 เกมหลังสุดแพ้ 1 เสมอ 2 ล่าสุดนำนครราชสีมาก่อน 2-0 และยังโดนมาตีกับเสมอไปได้นะคะ นัดนี้นะคะ หากเจ้าถิ่นไม่พลาดกันง่ายๆ กับเกมในถิ่นที่กองเชียร์ชั้นเยี่ยมหนุนหลัง พวกเขาไม่น่าจะแพ้และมีโอกาสปลดล็อกกลับมาชนะได้อีกครั้งนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคู่ที่ 2 ของไทยลีกนะคะ จะเป็นราชบุรีมิตรผล FC เจอกับโปลิศเทโร FC ในทางด้านราชบุรี FC นะคะ อันดับอยู่ในลำดับที่ 11 นะคะ แต้มสะสมอยู่ที่ 27 แต้ม แข่ง 22 นัด ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 9 ได้ไป 24 ประตู และเสียไปทั้งหมด 26 ประตู ส่วนทางโปลิศเทโร FC นะคะ แต้มสะสมมีทั้งหมด 28 แต้ม อยู่ในอันดับที่ 10 นะคะ แข่ง 22 นัด ชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 6 ได้ไป 27 ประตูนะคะ และเสียไปทั้งหมด 29 ประตู และสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนี้ พบกันทั้งหมด 15 นัดนะคะ ราชบุรีมิตรผลชนะไปถึง 9 นัด และทางโปลิศเทโรชนะไปเพียง 3 นัด เสมอแบ่งแต้มกันไป 3 นัด ส่วนสภาพความพร้อมของทางราชบุรีมิตรผลนะคะ เจ้าบ้านนะคะบูโน่เปเรล่านะคะกุนซือราชบุรีมิตรผล FC เกมล่าสุดบุกชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด2-1 โดย 3 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งมารวดเดียวเลย ส่วนไทยลีกไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดต่อกันแล้ว และเกมนี้ยังสามารถใช้งานเอกราชหานพานิชกิจนะคะ มิดฟิลด์ตัวรับที่แม้จะมีแผลแตกที่หางคิ้ว แต่พร้อมลงสนามช่วยทีม ส่วนตัวหลักนะคะก็ยังจะมีลาจาเอล แดเลนะคะ และสตีเฟนลองจีนะคะ ที่ยังนำทัพในเกมนี้อยู่ และส่วนของทางความพร้อมของโปลิศเทโร FC เองนั้น เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอ BG ปทุมยูไนเต็ด1-1 โดยผลงานในไทยลีกพวกเขาไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกันแล้วนะคะ เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานเอ็นวาโดนะคะกองหน้าบราซิเลียนที่ติดโทษแบน ส่วนในทางชุมพลนะคะ บัวงามแนวรับตัวหลักที่แม้จะโดนใบแดงเกมล่าสุด แต่ยังคงเล่นได้อยู่นะคะ เพราะเป็นการโดน 2 ใบเหลืองยังไม่ครบกำหนดแบน โดยจะได้เลียวมัตสึมุระกลับมาเล่นเป็นตัวจริงหลังไม่ได้ลงสนาม 2 นัดในการพบ BG ปทุมยูไนเต็ดทั้งฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลลีกเนื่องจากติดสัญญาตัวยืมนะคะ ส่วนความน่าจะเป็นของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ เจเจมองว่าตั้งแต่ราชบุรีนะคะ ที่ได้กุนซือโปรตุเกสมาผลงานดีใช้ได้ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับโปลิศเทโรที่ 2 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แต่เกมเยือนก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แถมสถิติเก่าก็ยังเป็นรองไปเยือนถิ่นราชบุรี มักจะไม่รอดกลับมา นัดนี้เจ้าถิ่นเช็คบิลนิ่มๆแน่นอนจ้า และไทยลีกคู่ที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นหนองบัวพิช FC เจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด ทางหนองบัวนะคะ อยู่ในอันดับที่ 8 นะคะ แต้มสะสมอยู่ที่ 31 แต้ม แข่ง 22 นัด ชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 7 ได้ประตูไป 27 ประตู และเสียไปทั้งหมด 24 ประตู ส่วนทางขอนแก่นยูไนเต็ดอันดับ 9 นะคะ แต้มสะสมอยู่ที่ 31 แต้มเช่นกัน แข่งทั้งหมด 22 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 9 ได้ประตูไป 23 ประตู และเสียประตูไปทั้งหมด 33 ประตู มาดูสภาพทีมโดยทั่วไปของทางหนองบัวกันนะคะ ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล กุนซือหนองบัว FC เกมล่าสุดบุกแพ้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป 1-2 โดย 5 เกมหลังสุดในรายการทีมยังไม่ชนะใคร ส่วนในไทยลีก 3 นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครเช่นกัน เกมนี้จะได้แฮมิลตัน ซัวเรสรองดาวซันโว 12 ประตูขนาดนี้ได้พ้นโทษแบนกลับมาล่าตะข่าย ร่วมกับบาลอสทาเดลี่นะคะ โดยจะมีเลอสันเทียมราชและทัศนพงษ์หมวดดารัตนะคะ ที่คุมเกมแดนกลางช่วยในนัดนี้จ้า และส่วนในด้านของขอนแก่นยูไนเต็ด คาร์ลอส เอดูอาโดนะคะ กุนซือขอนแก่นยูไนเต็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ดที่เหลือเพียงแค่ 10 คนได้ 2-1 โดยไทยลีก 4 นัดหลังสุดฟอร์มอย่างเก่ง เก็บได้ถึง 10 คะแนน เกมนี้ยังไม่มีนักติดโทษแบนนะคะ พร้อมจัดชุดเต็มที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจลงบู๊ ทั้งอดิศักดิ์ สอสูงเนิน ปานเดชาเงินประเสริฐ ยัดเชียปินโต โรมูโล คาบลาสและอิฟสันเมโลนะคะ ผู้นำดาวซันโวไทยลีกขนาดนี้ที่ 13 ประตูหวังยิงให้ได้โดยทั้งโรมูโล คาราฟและอิฟสันเมโลเพิ่งยิงจุดโทษพลาดในเกมล่าสุดมาแล้ว นัดนี้จะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้นะคะ ทั้ง2ทีมเลื่อนชั้นจากลีกรองมาด้วยกัน และทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน จนน่าจะต้องอยู่รอดกันทั้งคู่ไม่ยาก สมัยอยู่ลีกรองนะคะ บ้านใครบ้านมันเลยทีเดียวนะคะ ปีนี้หนองบัวบุกแพ้มาก่อน0-1 นัดนี้กลับมาเล่นในถิ่นพญาไก่ชน ที่เล่นในบ้านดีสุดเป็นอันดับ2และในเวลานี้นะคะ เป็นรองแค่บุรีรัมย์ทีมเดียวเท่านั้น น่าจะเช็คบินถิ่นร่วมอีสานกันได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ และมาดูคู่ต่อไปกันเลยนะคะ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวัตฟอร์ด อันดับ2นะคะ เป็นของทางแมนยูนะคะ แต้มสะสมอยู่ที่ 74 แต้ม แข่ง 38 นัด ชนะ 21 เสมอ 11 แพ้ 6 ได้ประตูไป 73 ประตู และเสียไปทั้งหมด 44 ประตู ส่วนทางวัตฟอร์ดนะคะ อยู่ในรองบ๊วยเลยนะคะ อันดับที่ 19 แต้มสะสมอยู่ที่ 34 แต้ม แข่ง 38 นัด ชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 20 ได้ประตูไป 36 ประตู และเสียไปทั้งหมด 64 ประตู ส่วนสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ พบกันทั้งหมด 27 นัด แมนยูชนะไป 29 นัดนะคะ วัตฟอร์ดชนะไป 4 นัด และเสมอแบ่งแต้มกันไป 4 นัดจ้า และมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะคะ ทางแมนยูนะคะ รับลังนิดพาทีมปีศาจแดงไม่แพ้ใครมา 5 นัดในทุกรายการ โดยเมื่อกลางสัปดาห์บุกไปไล่ตีเสมอแอตเลติโกมาดริดนะคะ 1-1 นะคะ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรก และส่วนในลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ พวกเขาได้บุกไปชนะลีดถึง 4-2 และในเกมนี้นะคะ จะต้องลุ้นว่าแอนโทนี อิลังกานะคะ super sub ทำประตูได้นัดลีกและแมนยูจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้อีกครั้งหรือไม่นะคะ ทีมจะไม่มีแอนดิสันคาวานี่ที่ยังไม่ฟิตสักเท่าไหร่ โดยต้องรอลุ้นความฟิตอีกนะคะ ส่วนในนัดนี้นะคะ แผนของแมนยูไนเต็ดนะคะ วางแผนไว้ที่ 4-2-3-1 จ้า และมาดูทางทีมเยือนของวัตฟอร์ดกันบ้างนะคะ แตนอาละวาดแพ้คริสตัลพาเลซเละ1-4 คาบ้านตัวเองเมื่อกลางสัปดาห์นั้นทำให้วัตฟอร์ดยังอยู่ในรองบ๊วยโดยตามหลังนิวคาสเซิลอยู่ 4 แต้มด้วยกัน ทีมยังต้องลุ้นความฟิตของ 3 นักเตะนะคะ อย่างยูไลคุสกาโจชัวคิง และชูอัลเปโดนะคะ และในส่วนของลายนิโคลัสเอ็นคูลูนะคะ ที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าอยู่ไม่ต้องลุ้นเลยทีเดียวนะคะ เพราะจะลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนในนัดนี้นะคะ ส่วนทางวัตฟอร์ดนะคะ มีแผนวางไว้ที่ 4-3-3 ในนัดนี้ค่ะ เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ทางทีมเยือนจะมาไม้ไหนกันนะจ๊ะ ส่วนความน่าจะเป็นของทีมนี้นะคะแมนยูไนเต็ดนะคะ เป็นต่อวัตฟอร์ดแบบครบวงจรเลยทีเดียว โดยรูปเกมปีศาจแดงแม้จะไม่ดีนัก คือต่อบอลไม่ค่อยลื่นไหลสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ แต่การเข้าทำแบบถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ และน้องๆที่ไว้ใจได้เบียดกันทีต่อทีดีกว่าวัตฟอร์ดแน่นอน ทีมเยือนนะคะ เกมรับยังรั่วไหลอยู่ พร้อมโดนอย่างนี้โอกาสกลับบ้านมือเปล่าสูงเลย เจเจขอเทใจไปทางแมนยูไนเต็ดนะคะ ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ทางเอเวอร์ตันเองนะคะ อยู่ในอันดับที่ 10 แต้มสะสมมี 59 แต้ม แข่ง 38 นัด ชนะ 17 เสมอ 8 แพ้ 13 ได้ประตูไป 47 ประตู และเสียไปทั้งหมด 48 ประตู ส่วนอันดับ1นะคะ เป็นของทางแมนซิตี้นะคะ ทางทีมเยือน แข่งทั้งหมด 38 นัด ชนะ 27 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ประตูไป 83 ประตู และเสียไปทั้งหมด 32 ประตู แต้มสะสมมีอยู่ 86 แต้มเลยทีเดียว ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ พบกันทั้งหมด 173 นัด เอเวอร์ตันนะคะชนะไป 60 นัด และทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองชนะไป 69 นัด และเสมอแบ่งแต้มกันถึง 44 นัดเลยทีเดียวค่ะ และมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนี้กันนะคะ ทางเอเวอร์ตันนะคะ แฟรงค์เลมพาร์ดกุนซือเอเวอร์ตันพาทีมแพ้เซาแฮมป์ตันนะคะ มาถึง0-2 ในเกมล่าสุด เป็นการแพ้นัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมนี้แล้วนะคะ สภาพทีมเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับนักเตะที่ยังบาดเจ็บในนัดก่อนๆอยู่นะคะ ยังต้องพักอยู่ ส่วนทางอับดุลไลที่อาการเจ็บขานะคะ ก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังต้องรอทดสอบความฟิต แต่แกนหลักอื่นๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ยังพร้อมลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ค่ะ ส่วนทางแมนซิตี้นะคะ พาทีมแพ้สเปอร์2-3 ในเกมล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 14 เกมรวมทุกรายการเลยนะคะ และความพร้อมในเกมนี้นะคะ จะวางแผนมาโดย 4-3-3 นะคะ และการลงเกมในนัดนี้นะคะ ไม่มีอะไรรบกวนเพิ่มเติมเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือ ก็ยังจะขาดนักเตะที่บาดเจ็บไปในนัดที่แล้วอยู่นะคะ ส่วนแกนหลักรายอื่นๆ ก็ยังต่างมีความพร้อมที่จะช่วยทีมตามปกตินะคะ แต่ลีดยานมาเลสนะคะ ก็ยังต้องลุ้นสอดแทรกในแนวรุกเช่นกันนะคะ ในนัดนี้ ส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้นะคะ คู่ดึกคืนวันเสาร์ที่กูดิสันพาร์คน่าติดตามไม่น้อย ทอฟฟี่ของนาแลมเองนะคะทำท่าจะดีแต่ก็ไม่สุด และก็ยังคงกลับมาในอีหรอบเดิมอีกแล้วนะคะ แม้ได้เฝ้ารัง แต่ก็คงไม่ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ เพราะเรืออัดอั้นมาเต็มที่แล้วนะคะ หลังแพ้สเปอร์แบบน่าเจ็บใจ ดังนั้นมาแบบจัดเต็มแน่นอนในนัดนี้ เทียบศักยภาพกันแล้ว ทีมเยือนเหนือกว่าเยอะและเน้นเต็มสูบแบบนี้ ทอฟฟี่ต้านไม่ไหวแน่นอน เจเจขอเทใจไปทางแมนซิตี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจเจขอฝากไว้ 5 คู่นะคะ ขอให้พี่ๆโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะ บ๊ายบาย